สวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการรวมทีมที่ยืนกันครบๆเลย มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราตั้งความหวังไว้ ถ้าเราได้แชมป์ขนาดนี้ มันจะหล่อแค่ไหน สิ่งที่เราฝันไว้ดีกว่าเนาะก่อนที่เราจะวิ่งทุกๆรายการ มันก็เกิดประสบความสำเร็จนะฮะด้วยความสามัคคี ความตั้งใจของช่าง ความตั้งใจของนักขับ การขยันซ้อมของพวกเรานะฮะผลที่ออกมาคือดีใจมากๆ ต้องบอกงี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะให้ทางคนขับได้พูดว่าจะลุยยังไงกันต่อในปีนี้
สวัสดีครับ ผมธนพลชูเจริญผลครับ หรือว่าเบสเทอร์โบยัมครับ ก็ผลงานที่ผ่านมาในปี 2022 นะครับ เมื่อปีที่แล้วครับ ผมก็ มีรายการแข่งทั้ง circuit แล้วก็รถ drag นะครับ ก็จะมีเริ่มจากรถ drag ก่อนก็จะเป็น รถเฟรม แล้วก็โบใหญ่เกซิ่งนะครับ แล้วก็ หน้ายาวแล้วก็ F5 Pro นะครับ 4 รุ่นนะครับ ในรายการ Isuzu Race Spirit นะครับ เมื่อปี 2022 นะครับ ผมก็ได้มา 4 แชมป์ 4 รุ่น ครับผมส่วน circuit นะครับ ปีที่แล้วผมก็ ลงทั้งหมด 3 รายการนะครับ ก็ได้แชมป์ในรายการ Thailand Super Series นะครับ แล้วก็ Isuzu One Make Race นะครับ แล้วก็รายการ PT นะครับผม
สวัสดีครับ ผมช่างอู๊ดหลักห้าครับ ชื่อจริงปริศลีเลิศพันชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างอ่องครับ ธนทรัพย์ดีเลิศบัญชัยครับ
ส่วนใหญ่นะครับหน้าที่ผมก็หลักๆก็จะเป็นด้านของการ ติดตั้งกล่องจูนแล้วก็ remap นะครับดูเก็บรายละเอียดนะตอนขึ้น dyno แล้วก็งานเรื่องของตอนหน้าสนามแข่งหน้าเส้นนะครับดูเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนของผมก็เป็นหน้าที่พวก mechanic อะครับพี่ ทุกอย่างเทอร์โบระบบส่งกำลังช่วงล่าง อะไรพวกนี้ครับ เก็บรายละเอียดติดตั้งเช็คความเรียบร้อยครับผม
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับ ผม โน้ตนะครับครับทำธุรกิจวันนี้เราเปิดเต็นท์รถกันอยู่นะครับนี่ผมวันนี้มีน้องมาด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมนัทครับ
สองพี่น้องเราเนาะพี่เนาะมีความชอบที่เหมือนกัน เราชอบความเร็วตั้งแต่เด็กๆกันละจน เรามาทำธุรกิจเต็นท์รถเนี่ยเราก็พอมีกำลัง
รายได้มีกำลังมีรายได้ครับ
ที่จะมองเห็นพี่ๆที่เขาแข่งรถกันอะไรเงี้ยพี่ แล้วก็คือเราก็อยากทำนะฮะ
ความประทับใจของผมนะครับถ้ามุติว่ารถ drag นะครับ ก็คือมีอยู่ปีหนึ่งนะครับ ได้มีโอกาสได้ไปวิ่งที่ประเทศอเมริกานะครับ ก็ได้เอารถคันเฟรมเนี่ยครับของโนนัทออโต้คาร์นะครับ ก็ไปในนามประเทศไทยนะครับ ได้ไปเอาไปวิ่งโชว์ที่ประเทศอเมริกาตอนนั้นก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยในชีวิตนะครับ ที่ว่าครั้งหนึ่งได้ไป เหยียบประเทศที่เขา เป็นต้นแบบของรถ drag เลยนะครับตอนนั้นนะครับส่วนรถ circuit นะครับที่ภาคภูมิใจของรถ circuit ของผมนะครับก็ น่าจะเป็นทุกแชมป์ดีกว่าครับ ทุกแชมป์ที่ผมได้ครับแล้วผมก็ ดีใจที่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วผมได้แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนี่ยรายการ TSS เนี่ยรถคันเบอร์15คันนี้นะครับ ก็เนี่ยครับทำให้ผมรู้สึก ภาคภูมิใจทั้งสองอย่างเลยครับ
สำหรับการเซตรถใน drag กับ circuit นะครับความแตกต่างก็สำหรับ drag เนี่ยมันจะเป็น รถที่ใช้ความเร็วนะครับสูงใน 402 เมตร เน้นออกตัวแรงม้าที่เยอะ แล้วก็ถ่ายกำลังลงพื้นให้ได้หมดนะครับนะถึงจะวิ่งได้ดีใน 402 เมตร ส่วน circuit เนี่ยครับตัวรถจะต้องเสถียรนะครับ ความเร็วไม่ต้องสูงมาก เข้าโค้งออกโค้งต้องออกได้ดี ใช้เวลาโดยรวมในต่อรอบให้ได้น้อยที่สุด มีโอกาสได้แชมป์มากที่สุดนะครับ
ของผมก็คล้ายๆของช่างวุฒิแหละครับคือรถ drag อะพี่มันคือเราต้องเน้นช่วง ประมาณช่วงออกตัวครับให้ดีแล้วก็เครื่องต้องกำลังเยอะๆแรงม้าสูงๆแล้วก็ต้องเอาลงพื้นให้หมดมันถึงจะวิ่งใน400เมตรได้เวลาเร็วที่สุด ส่วนรถ circuit อะ มันจะต้องวิ่งแบบ smooth เสถียรเราไม่เน้นออกตัวแต่คืออัตราเร่งมันจะต้องเสมอครับต้องเน้นความคงทนเพราะว่ารถ circuit เราวิ่ง ประมาณ12รอบครับสนามบุรีรัมย์ถ้าเราไม่ทนความร้อนขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้และรายการที่ผมวิ่งมันเขาตรวจวัดควันดำด้วยพี่คือเราต้องคุมพวกนี้ให้ได้คือต้องแรงโดยไม่มีควันด้วยแล้วก็ต้องทนด้วยให้ห้ามพัง ครับ circuit มันเลยยากกว่า ครับผม
เริ่มเนาะก็เล่นจากมอไซค์ก็เล่นมาแล้ว จนมาถึงรถยนต์ เราเห็นกระบะแซดกันมันเข้าท่านี่มันไปได้แล้วเราขายรถกระบะอยู่แล้วธุรกิจเรามันตรงกับธุรกิจเราด้วย เราก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นตัว ชูโรงให้เราด้วยก็เล่นจากรถกระบะธรรมดาก่อนนะเทอร์โบเดิมก่อนพอสุดท้ายเราก็ขยับมาจนมาเป็นรถเฟรมทุกวันเนี่ยครับผม เฟรมก็ครั้งแรกก็เคยไปอเมริกาแล้วหนึ่งครั้ง ลำแรกจะเป็นลำนู้นนะครับจากที่เพื่อนๆเคยเห็นในติดตามในช่องทางต่างๆจนปัจจุบันก็จะเป็น คันนี้นะครับอันนี้คือคันล่าสุด
ตอนนั้นนะช่างเบิร์ดอะเอามาเสนอผมก็ยังไม่ได้คุยกับน้องเอาไปเสนอรุ่นพี่หลายคนหนึ่งเขาก็เฉยเหมือนที่น้องว่าผมก็เลยมาเล่าให้นัทฟัง นัทก็คิดอยู่ แป๊บนึงอะ2-3 วันเงี้ยพี่ผมอะเอาอยู่แล้วแต่ผมหาเงินกัน2 คนพี่ มัน
มูลค่ามันก็เยอะอะพี่ว่าง่าย
ใช่พี่เราหาเงินกัน2 คนพี่ฉะนั้นเราเอาคนเดียวน้องไม่เอาไม่ได้พี่ถ้าเห็นด้วยต้องเห็นด้วยทั้งสองถึงจะไปกันได้ต่อครับแล้วนัทก็ตัดสินใจว่าเอาเราลุยเองเลย
ใช่ ครับ
ครับ อะไรอย่างเงี้ย
คือเรามองว่ามันก็เกิดประโยชน์กับ ตัวธุรกิจเราด้วย มันน่าจะถ้ามันไปได้ก็น่าจะมีแบบ ผลตอบรับกับธุรกิจเรามองว่าอย่างนั้น แต่ก็เป็นการลงทุนการโฆษณาที่ค่อนข้างสูง แต่ผมว่ามันก็หวังผลตอบแทนในอนาคตเรามองว่ามันน่าจะเป็นตัวชูโรงของธุรกิจเราได้
ก็ถ้าพูดถึงงาน Race Spirit ของปี 2022 ครับที่ผ่านมานะครับผมก็คว้าแชมป์ได้ 4 รุ่นนะครับมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราหวังไว้ตั้งแต่แรกครับเพราะว่าก่อนที่เราจะถึงวันแข่งครับก็เอารถไปซ้อมกันครับรถมีปัญหาเนี่ยอย่างรถเฟรมครับก็ไปถึงก็ช่วงล่างพัง เทอร์โบพัง ก็ทางทีมช่าง แล้วก็เจ้าของรถพี่โน้ตนะครับก็ช่วยกันแก้ไข จนถึงวันแข่งนะครับก็ โอ้โหก็เหนื่อยอยู่ครับก็จนประสบความสำเร็จนะครับอย่างรถก็ที่เคสซิ่งครับวันซ้อมวันศุกร์ก่อนแข่งก็ฝากระโปรงเปิดกระจกแตกคือทั้งคันเลยคือตอนนั้นคือคิดว่าโหกลัวจะไม่ทันเหมือนกันแต่ก็คือทีมงานเราแบบ ความพร้อมมากครับแล้วก็ทำรถจนวันแข่งเราก็ประสบความสำเร็จชนะครับ
สำหรับรถ drag นะครับอย่างปีที่ผ่านมาก็มีประสบปัญหาบ้างอย่างเช่นในเฟรมนะครับที่เรา test รถอยู่ก็ยังมีเจอเรื่องของเครื่องยนต์นะครับมีปัญหาเรื่องเครื่องพังบ้างนะครับเราก็อันนี้คือตัวคนขับก็แจ้งมาก่อนหน้าว่าเอ้ยเครื่องเริ่มมีอาการไม่ดีนะแต่เราก็ต้องการ test เวลาครับเราก็ต้อง ยอมลองนะเพื่อให้รู้เลือกไม่ได้ครับยังไงก็ต้องลองนะครับส่วนรถ circuit ก็ ปีที่ผ่านมา ถือว่านักแข่งช่วยตัวผมเองค่อนข้างเยอะครับสามารถบอกรายละเอียดตอนขับขี่รถมีอาการวิ่งไม่ออกบ้างรถมีปัญหาตรงไหนยังไงตรงเนี้ยก็ ช่วยให้ผมแก้ปัญหาได้ค่อนข้างเร็วทำให้ประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ใช้คำว่าเกินคาดลงทุนไปแล้วเกินคาด
ครับ
ครับ
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเนาะทางอเมริกาจะเห็นเราเนาะพี่เนาะ แล้วก็ เราก็ได้ไป
ครับ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ทางเมืองไทย
ให้การสนับสนุนด้วยครับ
นะฮะ ให้การสนับสนุนใช้คำว่าบรรลุตัณหาของทุกๆคนดีกว่า
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยพี่ใช่คือทุกคนวันนั้นคือมีจุดมุ่งหมายเดียวกันว่าอยากไปอเมริกา วันนั้นทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันมันเลย สำเร็จทุกคนรักในสิ่งเดียวกันพี่ใช่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันรักในสิ่งเดียวกัน มันก็เลย อย่างที่ภาพที่ทุกคนเห็นกันวันที่ไปอเมริกา
เกิดความสำเร็จได้ใช้คำว่าทุกคนเกิดความสำเร็จ
ใช่
Circuit ก็ เนี่ยครับจะเป็น2คันนี้ก็เป็นรถ Isuzu One Make Race คันหนึ่งนะครับก็ Isuzu วิ่งงานของรายการ Super Thailand Super Series นะครับก็ ถามว่า ทีมช่างเราก็เหนื่อยมากเพราะว่ารถกว่าเราจะเจอครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่ เป็นตัวรถ 3,000 ตัว 4JJ3 ครับ ตัวนี้ก็เหมือนว่ายังไม่มีใครเขาทำมาตั้งแต่แรกก็เหมือนเราทีมช่างเราก็ช่างอูช่างอ๋องนะครับเขาเจอแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกค้นคว้าครับค้นคว้าจนเจอจนเรา อยู่ติด อันดับหนึ่งได้ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในปีนี้ที่ผ่านมาครับ
เวลาเซ็ตเครื่อง Isuzu ครับถ้าเป็น drag อ่ะเรายังเป็นระบบ common rail ที่เป็น gen แรกๆอยู่พี่เป็น gen 1 gen 2อยู่พวกนี้เรามีพื้นฐานมานานแล้วมันจะค่อนข้างง่ายพี่แต่ถ้าเป็นรถ circuit นะครับมันจะเป็น Isuzu เครื่อง 3,000 ปี 2020 เลยพี่มันเป็น common rail อีกระบบหนึ่งแล้วพี่คือเราต้องลองใหม่อ่ะพี่เหมือนนับหนึ่งใหม่ทุกอย่างเลยครับ ก็ปีแล้วเหมือนลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะพี่กว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ
ในส่วนของตัวผมเองคือถือว่ารุ่นเก่าอะครับเราสามารถปรับจูนให้ได้แรงม้าที่ค่อนข้างเยอะได้ง่ายเราสามารถทำแรงม้าแรงบิดค่อนข้างได้สูงมากในตอนนี้อยู่ที่ 1,100 แรงม้านะครับในรถ drag ถือว่าเราค่อนข้างจบส่วนในเรื่องของรถ circuit ตอนนี้เราก็กำลังไล่ปรับจูนแล้วก็พัฒนาค้นคว้ากับระบบ common rail ใน gen ใหม่ตัวนี้นะครับเป็นระบบที่ถือว่าแรงไร้ควันจริงๆนะครับผมจะพัฒนามันต่อไปอีกครับในปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีเวลาดีๆ ให้เห็นกันอีกนะครับ
ถ้านับตั้งแต่ Project Flame นะพี่นะ Project Flame เนี่ยเราคุยกันเดือนกุมภา55ธันวา ก็มีงาน Souped Up
อ่าใช่
ก็รถก็ไปเสร็จธันวาพอดีพศ 55ใช้เวลา10
อ่าใช่
เดือนในการสร้างรถ
อ่า
พอเราแข่งเสร็จปุ๊บอเมริกาก็เห็นเรา
อ่าก็เชิญ
แล้วพออีกปีหนึ่ง56ตุลาเราก็เดินทาง ใช่เป็นแบบนี้ครับครับ
เกือบ10 ปีครับ10 ปี
ใช่ 10 ปีพอดี
ส่วนความประทับใจนะครับในที่เป็นรถของ Isuzu นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องถามเลยครับว่าตอนนี้ใครๆก็รู้ว่ามันแรงที่สุดครับเพราะว่าอย่างรถ frame รถเกสซิ่งครับขึ้น dyno มาก็แรงม้าประมาณ 1,100 ตัวครับก็คืออันนี้ยังไม่ฉีดไนตรัสนะครับ แค่เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ส่วนรถ circuit ก็มีประมาณ300 กว่าตัวนะครับแต่คือเป็นการที่ว่า มันเป็นเครื่องที่เราวิ่งเสถียรนะครับในการแข่งขันเพราะรถ circuit ล่ะเราวิ่งหลายรอบ แล้วเราวิ่ง200 108 200 ตลอด ประมาณสักถ้าไปราม12 รอบเนี่ย12 รอบก็ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงครับที่เราต้องเหยียบแช่มันตลอดเวลาถามว่ามันอึดไหมมันอึดมากครับตอนนี้ครับแล้วก็ ส่วนรูปทรงนะครับรถนะครับมันก็สรีระของเขาอ่ะดีอยู่แล้วมันสวยทุกใครๆเห็นก็ชอบแน่นอนครับ
จุดเด่นของเครื่องยนต์ Isuzu นะครับก็คือ1เลยคือตัวเครื่องครับเป็นเครื่องตลาดที่ค่อนข้างหาง่ายซื้อหาอะไหล่ได้ง่าย2ก็คือสามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ให้มีแรงม้าแรงบิดได้ง่ายกว่ารุ่นอื่นๆ3ก็คือมีอะไรแต่งที่ support กับตัวเครื่องรุ่นนี้ครับเยอะนะครับผมมองว่า มันสามารถพัฒนาได้ง่ายกว่ารุ่นอื่นนะครับ
ก็ หนึ่ง อีซูซุเป็นรถตลาดอยู่แล้วได้รับความนิยมอันดับหนึ่ง ในประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วด้วยการออกแบบเครื่องยนต์ดีไซน์ผมว่ามันคงทนแข็งแรงอะไหล่หาง่าย ผมว่าเนี่ยมันตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์สำหรับช่างด้วย แล้วเราก็เน้นขายรถอีซูซุอยู่แล้วด้วย
ใช
ไปด้วยกันด้วยพี่ไปด้วยกัน
่ <laughs>
ซื้อง่ายขายคล่องพี่ซื้อง่ายขายคล่องราคาดี
นะ
ไว้ง่ายพี่ออกป้ายแดงมาจะมาเปลี่ยน ก็ได้ราคาดีกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอน ครับ
แล้วก็ด้วยยอดจัดไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์จะให้ยอดจัดที่สู
เยอะมากรุ่นทั่วไป
งกว่าแบรนด์อื่นๆใช่ครับ
ครับมันก็ทำให้เราขายง่าย
ขายซื้อง่ายขายคล่องพี่อันนี้อันดับแรกเลยพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แต่งสวย อย่างเงี้ยพี่ใช่
กว่าจะประสบความสำเร็จในการแข่งทั้ง ที่มาเนี่ยก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ผมก่อนเลยครับที่ว่าสนับสนุนตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่ให้โอกาสผมนะครับ ที่ว่าให้ผมได้เป็น นักแข่งจริงๆจังๆตั้งแต่เด็กๆคือเราก็ ยังไงชอบมาตั้งแต่เด็กด้วยครับกว่าเราจะได้เราโหฝึกมาเยอะมากครับหลายปีไม่ใช่แบบว่ามาปี2ปีแล้วเราจะแบบปึ้งเลยอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องฝึกฝนมีความตั้งใจกับมันเยอะๆครับ
เครื่องของคันเฟรมกับเกียร์ซิ่งก็ได้พี่ก็เป็นข้อลูกก้านนะครับเป็น MRX ระบบส่งกำลังก็ BRC พี่ฝาสูบก็พี่ไก่ชิมวาวครับแคมช่างเบิร์ดหลัก5ครับกล่องก็ ECU Shop
เทอร์โบนะครับลูกแรกเป็น TF08 ลูกที่ 2 เป็นเทอร์โบ Precision ส่วนเกียร์ซิ่งเทอร์โบลูกแรกเป็น TF08 ลูกที่ 2 เป็นกาเลตแรงม้าที่จูนออกมาทั้ง 2 คันครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 แรงม้านะครับแรงบิดประมาณ 1,700 ถึง 1,800 นะครับ
Circuit ถ้าตัวเครื่องอ่ะพี่คือณปีที่ผ่านมาคือเป็นเครื่องเดิมไล่ข้างก็มีแคมหัวฉีดปั๊มพวกนี้ครับ
เทอร์โบอะไรก็ได้แต่ว่าจะต้องมี resistor ที่มีรูเข้าที่ไม่เกิน 46 มิลใน one make นะครับ ปีที่ผ่านมาเราก็ใช้เทอร์โบตรงรุ่นฝาหน้าโครงหลัง standard ตามกติกาที่รายการกำหนดให้เราทำได้ที่ประมาณ 350 ถึง 370 แรงม้าของ one make เราทำอยู่ที่ประมาณ 330 ถึง 340 แรงม้านะครับ
อันดับแรกเลยคือ1ต้องใจรักก่อนพอใจรักอ่ะแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะข้ามผ่านไม่ได้2ก็คือเรื่องทุนตรงนี้สำคัญใจกับทุนเนี่ยมันก็มาคู่กัน3คือความพยายามคือความพยายามคือต้องขยันซ้อมมันก็จะเหนื่อย มันแลกกับเวลาแลกกับการนอนดึก อะไรอย่างเงี้ยครับในลักษณะเงี้ยครับพี่4ความสามัคคี
ครับ
อันเนี้ยก็สำคัญเฮ้ยมาเล่าสู่กันฟังดิเฮ้ย พี่ลองออกขวาไหม
มัน อ่า
เฮ้ยออกขวาไปตันพี่ลองออกซ้ายไหม
อ่า
ระดมความคิดกันมากกว่าช่วยกันคิดเพราะคนเดียว
บางทีมันคิดไม่ออก
บางทีมันตื้อมันเหนื่อยพี่มันตื้อ
อ่า
นับจากเอา circuit ก่อนแล้วกันเนาะก็จะต้องวิ่งรายการ TS นะฮะสิ่งที่เราจะต้องเติมไปวันนี้เรามีอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องครับ1ช่วงล่างอีกหน่อยนึง 2ความเร็ว3ก็คือให้มันทนให้มันอยู่ได้ครับเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันต้องหาพี่เพราะวันเนี้ยอยู่กับที่ไม่ได้พี่รถแข่งอยู่กับที่ไม่ได้ถ้าอยู่กับที่เสร็จพี่ เสร็จเขาแน่ส่วนรถแดกนะเทอร์โบ
ใช่
ที่แล้วใบมันบิน เราก็วิ่งทางนั้นไปก่อนเพราะหาไม่ทันละแต่ปีนี้คือเราหลักๆเราจะหาในเรื่องเทอร์โบมากกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็ออกทำไงให้มันยกน้อยกว่านี้
ใช่
ใช่ ใช่อันนี้
ที่ซ้อมไม่ยกแต่ จริงยกเยอะเหลือเกินยกตลอดเลยพี่
ครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะต้องไปซ้อมกันแล้วก็จะต้องเราก็จะต้องชวนป้าแดงที่ดูแลช่วงล่าง
ครับ
ไปหากันต่อ
ก็ประทับใจครับผมก้าวข้ามความฝันทุกคนแต่ด้วยอาจจะไม่เป็นเวลาทางการ แต่ก็อย่างน้อยก็ได้เห็นเลข6ช่วงที่ข้ามยกหน้ายกแล้วเวลาขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เสียเวลาตรงนั้นนะก็คือแต่ถ้ามองจริงๆถ้านั่นผมว่าทุกคนรู้ว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้แต่ว่าเท่าไหร่แค่นั้นเองพี่แต่ก็รอ จังหวะดีๆ ปีนี้แหละครับก็ต้องเดี๋ยวเปลี่ยนเทอร์โบอะไรกันก็น่าจะได้เห็นเลขสวยๆแน่นอน ครับ
มันมีความสุขพี่ผมบอกเลยผมมีความสุขมากใช่เพราะตกเย็นผมก็ทำรถแข่ง ผมทำกับข้าวกินกันอ่ะพี่นึกภาพออกปะ มันแบบ feel มันได้อ่ะพี่อยู่กันอบอุ่นใช้คำว่าอบอุ่นพี่
ครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ FC นะครับก็ผมเบสเทอร์โบยำนะครับก็ฝากติดตามทั้งรถ drag นะครับรถ circuit นะครับของผมในปีนี้ครับปี 2023 นะครับว่าปีนี้ผมจะป้องกันแชมป์ได้กี่รุ่นนะครับหรือว่าอาจจะได้แชมป์เพิ่มในรถ drag อีกเพราะว่าปีนี้อาจจะลงหลายรุ่นด้วยครับ ว่ามีทับทามมาเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยเลยกันนะครับว่าปีนี้เราจะ ไปต่อได้เท่าไหร่ครับผม เฟซบุ๊กผมนะครับภาษาอังกฤษครับธนพลชูเจริญผลนะครับหรือว่าเบสเทอร์โบยำนะครับก็ฝากติดตามได้เลยนะครับ
ฝากติดตามนะครับ Facebook เบิร์ดหลัก 5 สาขาระยอง by อู๊ดอ๋อง Facebook ส่วนตัวนะครับช่างอู๊ดหลัก 5 แล้วก็ของช่างอ๋องนะครับธนทรัพย์ลิเลียพันชัย
ครับ
เบอร์โทรติดต่อก็ 0867628063 อันนี้เบอร์ผมช่างอู๊ดนะครับ แล้วก็ 0868069871 เบอร์ช่างอ๋องนะครับ
ครับ ครับผม
ทั้ง 2 เบอร์สามารถติดต่อได้นะครับสนใจเทอร์โบ อุปกรณ์ แต่งซิ่งหรือรถเดิมต้องการให้ตรวจเช็คทำให้ได้นะครับ
ครับ
อู่นะครับอยู่ตรงแยกบ้านค่ายนะครับ ไปทางจันทบุรีนะครับอยู่ต่อจากศูนย์ไตหมอสุชาดาครับ
อ่า ก็อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลนะพี่ใกล้ๆเซ็นทรัลระยองครับอยู่ละแวกนั้นครับ
นะครับ หรือว่าเขาเรียกแยกเซ็นทรัล
ครับผม
บิ๊กซีระยองครับ
ครับผม
นะครับ
ทำรถไงให้แรงครับผม
ก็ต้องแวะมาที่อู่ครับ อู่อู๊ดอ่องระยองครับผม
ครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับติดตาม รถเฟรมโนนัทออโต้คาร์ แล้วก็ทีมงานอู๊ดอ๋องระยองด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามเพจรถมือสองโนนัทออโต้คาร์ด้วยนะครับขายรถมือสองโดยเฉพาะรถญี่ปุ่นรถยุโรปก็มีบ้าง ถ้าอยากขายอยากซื้อ แลกเปลี่ยนอะไรติดต่อมาได้เลยนะครับผมร้านอยู่ระยองครับผม ติดสำนักงานขนส่งจังหวัดระยองเลยเบอร์โทรถ้าผมนะครับนัดก็ 949 9545 ครับผม
ครับผมนะครับ 0898338203 ครับใครจะซื้อจะขายติดต่อมาทางเพจได้เลยครับรับซื้อและขายทั่วประเทศไทยครับ
โอเคครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ปีนี้นะครับทีมคู่แข่งนะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเพราะว่าปีนี้พวกผมมาพร้อมแน่เจอกันแน่นอนครับ
โอเคเจอกันครับทีมช่างเรา โอเค อันนี้
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.